กับช่วงข่าวดีหน้าหนึ่งค่ะ ซึ่งเราอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะบ่มเพาะขยายพันธุ์ข่าวดีๆ ให้มาเป็นหน้าหนึ่งของรายการเราค่ะ โดยพาดหัวข่าวของเราในวันนี้ หยุดค่านิยมฟรีเซ็กส์หยุดนอกใจ ครอบครัวเข้มแข็ง เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ
ค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่เขามีคู่รักต่างศาสนากว่า หนึ่งพันเก้าร้อย คน เข้าร่วมฉลองงานรับพรมงคลสมรสนานาชาติเพื่อสันติภาพค่ะ
อืม
แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะพี่หมวย
ค่ะ
นี่ไม่ใช่งานแต่งงานหมู่นะคะ แต่ว่า เห็นบางคู่เนี่ยเขารักกันกระดี้กระด้าแต่งมานานแล้วก็มีร่วมอยู่กันมาจนแก่เฒ่าก็ยังมาร่วมพิธีกันอยู่ก็ยังมีค่ะ หวานไหมล่ะคะ
อยากไปอยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะคะน้องแอมแค่สองคนแต่งงานเนี่ยเราอยู่แล้วก็มีความสุขแต่ว่างาน่นี้
ค่ะ อืม ใช
หนึ่งพันเก้าร้อย คนที่มารวมตัวกัน
อืม
ต้องอบอวลไปด้วยความรักแน่
วันหลังเราแอบเบียดเบียดเข้าไปจูจีเขาบ้างดีกว่าไหมพี่หมวย
นะในงานแบบนี้
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
และเขาก็ยังสนับสนุนการให้คุณค่าของเพศสัมพันธ์ที่สมบูรณ์
ขอให้ท่าน นะครับแต่ท่าน
ค่ะ
เรื่องความรักที่บริสุทธิ์และจริยธรรมทางเพศค่ะ เพื่อหยุดยั้งค่านิยมฟรีเซ็กซ์หรือว่าการนอกใจคู่สมรสอีกด้วยนะคะ ในงานนี้ค่ะ คู่รักที่มาร่วมพิธีเนี่ยก็จะได้รับพรจากผู้แทนศาสนาทุกๆ ศาสนาเลย ไม่ว่าจะเป็นพุทธ คริสต์ อิสลาม หรือว่าฮินดูแล้วก็ซิกด้วยค่ะพี่หมวย
จงรู้แยกความชั่วดีเป็นประจำ
สมัยสีกุรเวนมัต สีมัตประพมคุรุมัมสมรามิ
Creed and human become connected. May utmost sincerity find recompense.
ได้รับพรจากทุกศาสนาเลยยิ่งเป็นสิริมงคลมากดูแล้วอบอุ่นค่ะ
อืม มากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีการปฏิญาณสานสายใยรักด้วยค่ะ ใครอยากจะสวมแหวนอีกรอบ แต่งงานกันอีกรอบก็ทำได้เลย
ค่ะ
เป็นการตอกย้ำว่ายังรักแล้วก็จะรักจะดูแลกันอย่างดีค่ะพี่หมวย
อื
นี่คือเวลาแห่งการรำลึก
ม
ของความรักนะครับ ต่อเบื้องหน้าสวรรค์แล้วก็ต่อเบื้องหน้าของผู้นำของนานาศาสนานะครับ
อืม
โดยงานนี้เนี่ยจัดโดยสหพันธ์ครอบครัวเพื่อความสามัคคีและสันติภาพโลกค่ะ ซึ่งองค์กรนี้มีเครือข่ายอยู่หลายประเทศเลย โดยเป้าหมายก็คือเพื่อส่งเสริมคุณค่าของการแต่งงาน เพราะว่าเขาเชื่อว่าครอบครัวคือสถานที่ที่คุณจะฝึกฝนหัวใจในการที่จะรัก